สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคอหวยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมานำเสนอนะครับ เลขดัง เลขเด่นนะครับของแอดใบฟ้านะครับ แอดใบฟ้าทุกคนงวดที่ผ่านมานี้เข้านะครับ61เข้าตัวกลับนะครับเรามาดู งวดต่อไปนะครับงวดที่16กรกฎาคมนะครับ อาจารย์ท่านให้มาเลขชุด3ตัวนะครับ471 960 961แล้วก็962นะครับชุด2ตัวของอาจารย์แอดใบฟ้าท่านให้มา60 61แล้วก็62นะครับ70 71แล้วก็72นะครับทุกคน รู้สึกว่าเลข6นี้ จะมี61กับ62เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับทุกคนนะ ก็ลุ้นต่อนะครับงวดนี้อาจารย์แอดใบฟ้าท่านจะให้แม่น2ตัวหรือ3ตัวเนาะ มาดูอีกท่านหนึ่งเลยครับอันนี้ อาจารย์ออร่านะครับทุกคนมหาเทวี มหาราณีนะครับทุกคนมาดู อันนี้เลขตำราของอาจารย์ท่านนะครับน่าจะเป็นตัวเด่นนะครับทุกคน ก็จะมีประมาณ36 17 36 17นะครับทุกคนแล้วก็805นะครับทุกคนอันนี้แอดก็ตัดเล่น2ตัวให้นะครับมี36 85 86นะครับทุกคน13 61 51แล้วก็81นะครับทุกคนนะโอเคนะครับอันนี้ก็ของอาจารย์แอด อาจารย์ออร่านะครับทุกคนอันนี้ลุ้นต่อครับของอาจารย์ท่านจะให้แม่นอีกไหมงวดนี้ โอเคนะครับเรามาดูอีกอาจารย์นี้เลยทุกคน อาจารย์นี้อาจารย์เอ็นแตงหรือเปล่านะโอเคนะครับทุกคนท่านให้บนนะเด่น0นะครับ860นะครับทุกคนนะแล้วก็760 904แล้วก็มีคู่โต๊ดบนนะครับ80 60 86 94 04แล้วก็90นะครับทุกคนนะมาดูข้างล่างนะครับของอาจารย์แตงท่านให้เลข8นะครับเลข8จะได้84 85 87แล้วก็68นะครับทุกคนนะโอเคเนาะก็แอดก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเลข ดังเลขเด่นของอาจารย์ต่างๆนะครับหลากหลายอาจารย์เนาะ ไม่ว่าอาจารย์ที่ให้แม่นหรือว่าไม่แม่นก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนเนาะ ก็แอดก็ ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะครับทุกคนนะโอเคเนาะเราไปดูอีกอาจารย์ท่านต่อไปเลยครับ มาดูอันนี้ฝันเป็นจริงทุกคนมี2ใบนะครับทุกคนดูดีๆนะครับ ใบแรกก็น่าจะเป็น728เลยนะใบแรกนะครับทุกคนนะตัดเลข2ตัวก็ได้27 28แล้วก็87นะครับทุกคนนะอันนี้ ฝั่งซ้ายมือนี้คือใบแรกนะครับมาดูใบที่2เพิ่งออกมา597นะครับทุกคน597ตัดเล่น2ตัวก็จะได้95 57แล้วก็97นะครับทุกคนนะ โอเคเนาะใบแรกหรือว่าใบที่2ใบที่1จะเข้าหรือว่าไม่เข้าก็ตามนี้เลยทุกคนใบแรกก็อาจจะมี87แต่ใบที่2เนี่ยอาจจะมี97ไงนะทุกคนนะโอเคเนาะ ใบแรกนี่มี27ใบที่2นี่มี57เนาะโอเคนะทุกคนนะ ก็ตามนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยนะครับวันนี้แอดลงมาให้ FC ทุกท่านได้รับชมแล้วก็พิจารณาเอาเองนะครับว่าเลข อาจารย์ไหน FC ท่านไหนตามอาจารย์ไหนก็ลุ้นตามอาจารย์นั้นนะครับทุกคนเนาะโอเคนะครับแอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องวินช่องแอดไว้นะครับทุกคนนะ มาดูอีกอันนี้ทุกคน เลขทะเบียน รถคุณพิธานะครับไปจังหวัดสุพรรณนะอันนี้นะ ใช่ไหมใช่ครับเลขทะเบียนรถของคุณพิธานะครับไปจังหวัดสุพรรณไปขอบคุณนะครับประชาชนจังหวัดชาวสุพรรณนะครับ เลขทะเบียนรถของคุณพิธานะครับอดีตนายก แคนดิเดตนายกของเราเนาะ ได้แก่เลข9743นะครับทุกคนอันนี้แอดตัดเล่น2ตัวให้ก็ได้9747 43แล้วก็ แถมให้อีก49นะครับแล้วก็อย่าลืม39ด้วยโอเคนะเพราะว่าแอดไม่ได้ลงให้39 39 49นะครับทุกคนเนาะโอเคนะครับ อันนี้สำหรับ คนที่ชอบนะครับของ คุณพิธานะครับอดีต แคนดิเดตนายกของเรานะครับโอเคนะครับก็ทะเบียนรถไปสุพรรณนะอันนี้นะทะเบียนรถของท่านไปสุพรรณคือ9743นะครับทุกคนแล้วก็ตัดเล่นก็มี9743 47 49แล้วก็39ด้วยนะทุกคน37ด้วยเนาะโอเคนะครับอ่ะมาดู อันนี้เลขป๋าจัดให้นะครับทุกคนนะป๋าจัดให้อ่ะเราไปดูตั้งแต่งวดวันที่1เดือน6นะครับเข้าไหมเข้า90นะครับทุกคนให้0เนาะมาดูงวดวันที่16เดือน6นะครับให้เลข0เนาะมันออก0330นะครับทุกคน ก็เด่น0เข้า0นะครับมาดูงวดวันที่1เดือน7นะครับให้1ครับ ได้61เข้าตัวกลับนะครับทุกคนนะออก6116นะครับนี้อาจารย์ป๋าจัดให้ท่านให้61เด่น1เรามาดูงวดต่อไปเลยครับงวดวันที่16กรกฎาคมนี้ทุกคน ป๋าจัดให้เลข7นะครับทุกคนมี79นะครับ70 71แล้วก็78นะครับทุกคนนะโอเคไหม ลองดูว่างวดนี้ป๋าจัดให้เด่น7จะเข้า2ตัวตรงไหมหรือว่าจะเข้าแค่เลขเด่นนะครับโอเคเนาะ ก็ตามนี้เลยทุกคน ป๋าจัดให้นี่เข้ามา3งวดติด มีงวดวันที่1เดือน6วันที่16เดือน6เข้าเลข0วันที่1เดือน7เข้า6116เข้าถูกกลับนะครับมาลุ้นต่อวันที่16เดือน7นี้ ป๋าจัดให้มี97 79 70 07 71 17แล้วก็8778นะครับทุกคน มาดูอีกท่านนี้เลยครับโค้งสุดท้ายอาจารย์ท่านให้มา โค้งสุดท้ายท่านให้มาเด่นบนนะครับมี2 5เด่นเลข2แล้วก็เลข5นะครับมาดูชุด3ตัวเลยครับโค้งสุดท้าย4 2 3 6 2 7 0 5 3 8 2 7นะครับทุกคน แล้วก็เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเลข2ตัวข้างบนเนาะเด่น2มี20 23 26 27เด่น5มี50 53 56แล้วก็57นะครับทุกคนมาดูเด่นล่างบ้างนะเด่นล่างมีอะไรบ้างมี4แล้วก็เลข6นะครับมี4รองเลข6มาดูเลข4มี41 45 48 49นั่นไงเห็นไหมทุกคน48แล้วก็49ด้วยนะมาดูเลขรองเลข6มี61 65 68แล้วก็69นะครับทุกคนนะโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นเลข โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายท่านให้มา มีทั้งชุดบนแล้วก็ชุดข้างล่างเด่นบนเด่นล่างนะครับแยกให้เรียบร้อยเนาะเด่นบนก็มี2กับ5เด่นล่างก็มี4กับ6นะครับทุกคนนะ โอเคนะครับชอบอาจารย์นี่ก็ตามเลยเด่นล่างนี่มี41 45 48 49ส่วนเลขรอง61 65 68แล้วก็69นะครับ มาดูอาจารย์ท่านต่อไปเลยนะครับอันนี้ แอดจะลงให้ เฉพาะอยู่ในช่องแอดนะครับ ก็แอดก็ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์เนาะ มาดูเลยครับเลข ล่างตัวเดียวทุกคนล่างตัวเดียวนี้ เนี่ยหลุดไปแล้ว2งวดซ้อนนะครับมาดูงวดนี้ ล่างตัวเดียว79ครับทุกคน79มันต้องมีขึ้นแต้มลดแต้มนะครับทุกคนนะดูดีๆนะครับ79มี69แล้วก็89นะครับอันนี้แอดเพิ่มแต้มลดแต้มให้นะครับ มี69แล้วก็89 79หรือว่าจะเป็น68 86ก็ได้นะครับทุกคนนะโอเคเนาะ มาถึงนี่แอดก็ ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณ เลขดังเลขเด่นจากหลากหลายสำนักหลายอาจารย์หลายเฟซหลายแฟนเฟซนะครับหลายช่องเนาะที่แอดนำมาลงเป็นคลิปก็แอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ กำลังใจจาก FC ทุกๆท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับอ่ะเรามาดูอีกอาจารย์ท่านสุดท้ายนะครับอันนี้ นกตาทิพย์นะครับทุกคนมี2ใบเหมือนเดิมเห็นไหม ใบแรกออกมาในเด่น7นะครับทุกคนนะ ใบแรกนี่เด่น7นะซ้ายมือครับอันนี้ใบแรกคือใบออกก่อนนะครับมี70 73 72แล้วก็76นะครับ มาดูใบที่2นะครับใบที่2นี่เด่น1นะครับทุกคนนะนกตาทิพย์นะใบที่2เด่น1มี11 14 15แล้วก็19นะครับทุกคนนะ โอเคนะ มี2ใบนะครับนกตาทิพย์ก็มี2ใบนะมี ใบแรกที่ออกมาเด่น7นะครับมี70 73 72แล้วก็76ใบที่2ออกมาเด่น1ครับมี11 14 15แล้วก็19นะครับ แอดก็ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณ จาก เลขดังเลขเด่นจากหลายสำนักหลายอาจารย์หลายเฟซหลาย ช่องนะครับแอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน โชคดีครับงวดวันที่17งวดวันที่16เดือน7นี้ขอให้ทุกท่าน ถูกรางวัลครับเลขท้าย2ตัวเลขหน้ารางวัลใหญ่รางวัลข้างเคียงก็ดีนะครับแอดก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม